สวัสดีครับ วันนี้ผมได้เอาเรื่องราวเกี่ยวกับผีพื้นบ้านของไทยอย่างผีกระสือมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันครับ ผมเชื่อว่าในยุคสมัยนี้คงจะพบเห็นกันได้ยากสำหรับผีจำพวกนี้ แต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสมัยปู่ย่าตายายของเรา โดยเฉพาะในท้องถิ่นที่ทุรกันดารมันก็มีให้พบเห็นกันอยู่เรื่อยๆ จนเป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมาอย่างที่เพื่อนๆคงเคยได้ยินกันมาบ้างแล้ว อย่างตัวผมเองปัจจุบันนี้อายุ50กลางๆแล้ว แต่ถ้าย้อนไปเมื่อยังเป็นเด็กวัยรุ่นก็เคยเจอมาครั้งหนึ่งเหมือนกัน ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2535 สมัยนั้นผมเองเรียนจบแค่ป.6 ก็ออกมาทำงานแล้ว และอาศัยที่เป็นคนรูปร่างใหญ่โตแข็งแรงจึงทำงานก่อสร้างกับลุงเรื่อยมา ลุงผมเป็นหัวหน้าคนงานมีลูกน้องประมาณ 5-6 คน พวกเขารับงานก่อสร้างทั่วจังหวัดและพื้นที่ใกล้เคียงด้วย โดยจะเป็นลูกน้องของผู้รับเหมาอีกที ครั้งหนึ่งผมไปทำงานกับลุงที่จังหวัดลำพูน ซึ่งที่นั่นแหละใครจะคิดว่ามีกระสือตัวเป็นๆโผล่มาให้เห็น เพราะที่เคยได้ยินได้ฟังมาว่ากระสือมันมักจะอยู่แถวภาคอีสาน แต่นี่มาโผล่ที่ภาคเหนือได้ยังไงว่าไหมครับ งานที่เราไปทำกันเป็นโครงการบ้านจัดสรร มีจำนวน 20 หลัง หน้าที่ของพวกเราคือสร้างแค่ตัวบ้านเปล่าๆให้เท่านั้น นอกนั้นจะมีช่างสีช่างไฟ ช่างตกแต่งอื่นๆเข้ามาทำต่อเอง ทีนี้พวกเราก็ได้ปลูกเพิงสังกะสีขึ้นมา เป็นลักษณะห้องแถว ไว้สำหรับพักตลอดระยะเวลาที่ทำงานอยู่ที่นั่น จะมีห้องนอนคนงานห้องครัวและห้องน้ำ เราใช้เวลาทำงานอยู่ที่นั่นประมาณ3 เดือนก็ได้สร้างบ้านเสร็จไปหลายหลัง แต่แล้ววันหนึ่ง อยู่ๆผู้รับเหมา ซึ่งเป็นคนรับผิดชอบโครงการนี้ ได้มาคุยกับลุงว่าอยู่ๆลูกค้าที่เป็นเจ้าของโครงการเกิดอยากให้บ้านสร้างเสร็จเร็วๆ เขาจึงมาเร่งให้พวกเราสร้างบ้านที่เหลืออีกประมาณ 7-8 หลังให้เสร็จภายในไม่เกิน1 เดือน พอลุงบอกไปว่าคงทำไม่ทันแน่ๆ ผู้รับเหมาจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นเขาจะหาคนมาช่วย อีก 2-3 วันผ่านไป เช้าวันหนึ่ง ก็มีคนงานพม่ากลุ่มหนึ่งประมาณ 6-7 คน ทั้งคนแก่ วัยรุ่น และผู้หญิง พากันมาปลูกเพิงสังกะสี ตั้งอยู่ตรงข้ามกับเรา หลังจากจัดที่พักที่นอนเรียบร้อย หัวหน้าของพวกเขาที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับลุง ชื่อว่าเคอ ก็ได้เข้ามาพูดคุยทักทายพวกเรา และบอกว่าจะมาช่วยทำงานให้เสร็จ ตั้งแต่วันนั้นมา พวกเราก็เป็นทีมเดียวกัน เช้าไปทำงาน พอเลิกงานตอนเย็นก็มาตั้งวงเตะตะกร้อด้วยกันอย่างสนุกสนาน จนกระทั่งคืนหนึ่งก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้น คืนนั้นผมตื่นมาเข้าห้องน้ำกลางดึก ซึ่งห้องน้ำจะอยู่ห่างที่พักออกไปข้างหลังประมาณ100 เมตร เป็นห้องน้ำสังกะสี แล้วหลังห้องน้ำก็จะเป็นไร่นาของชาวบ้าน ผมเดินไปเข้าห้องน้ำตามปกติ โดยไม่คิดและไม่กลัวอะไรเลย จนเดินไปถึงหน้าห้องน้ำแล้ว จู่ๆก็เปลี่ยนใจไปยืนฉี่ตรงต้นไม้มืดๆแทน ทว่าตอนที่ยืนอยู่ตรงนั้น ผมก็ได้กลิ่นสาบคาวอะไรบางอย่าง คล้ายกลิ่นเนื้อเน่า ซึ่งมันโชยมากับสายลม แล้วอีก 2-3 อึดใจ หางตาก็เห็นแสงสีแดง ลักษณะเป็นดวงไฟ ลอยอยู่ในความมืดของทุ่งนาไม่ไกลเท่าไหร่ ผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นกระสือเลย คิดว่าคงเป็นชาวบ้าน ออกมาส่องกบส่องปลาในตอนกลางคืนมากกว่า พอดวงไฟนั้นหายลับไป ผมเลยเดินกลับที่พัก เรื่องคืนนั้นก็มีเท่านี้ครับ วันต่อมา ปรากฏว่ามีคนงานของเรา2 คน นอนจับไข้หัวโกรนจนไปทำงานไม่ไหว ลุงจึงหายาให้กิน และให้นอนพักไปก่อน ที่เหลือก็ไปทำงานตามปกติ จากนั้นพวกเราทั้งคนไทยคนพม่า ก็พากันเดินไปทำงานด้วยกัน ซึ่งต้องเดินเข้าไปในหมู่บ้านจัดสรร ระยะทางประมาณ300 เมตร ระหว่างทางต่างก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ผมได้เล่าเรื่องที่เจอแสงไฟสีแดงเมื่อคืนให้ลุงฟังกัน2 คน แกบอกว่าคงเป็นแสงไฟของชาวบ้านที่ออกมาหาปลา แต่ขณะที่เดินไปคุยกันไป ก็รู้สึกว่าพี่ๆชาวพม่าจะเงียบ และฟังเราอยู่อย่างสงสัย บางคนก็มีสีหน้าเลิ่กลั่กแปลกๆ เหมือนกับว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับพวกเขาด้วย ลุงที่เห็นท่าไม่ดี เลยพาเปลี่ยนไปคุยเรื่องอื่นแทน แล้วพี่ๆชาวพม่าก็แกล้งทำเป็นไม่สนใจ ก่อนจะพากันเดินแซงหน้าไปจนหมด พอเขาเดินจากไป อยู่ๆผมก็ได้กลิ่นสาบคาวเนื้อเน่าจางๆ โชยมากับสายลม เหมือนเมื่อคืนเลยครับ ผมหันมองรอบตัวอย่างสงสัย ปรากฏว่ามีน้าผู้หญิงพม่าคนหนึ่ง แต่งตัวในลักษณะเอาผ้าคลุมหัว แก้มทั้งสองทาธนาคา ซึ่งเป็นสมุนไพรดูแลผิวหน้า ที่หญิงสาวชาวพม่านิยมทากัน เธอเดินรีบๆตามมาข้างหลัง ก่อนจะเดินผ่านผมไปโดยไม่พูดไม่จาและมีท่าทางพิรุธยังไงชอบกล ขณะที่เดินผ่านไปนั่นแหละ ผมก็ได้กลิ่นเนื้อเน่าจางๆด้วย จังหวะนั้น ผมกับลุงหันมามองหน้ากันแวบหนึ่ง แกคงคิดว่าน้าผู้หญิงคนนั้นต้องมีพิรุธอะไรสักอย่างเหมือนผมแน่ๆ พอตอนเย็นพวกเราก็เลิกงานและกลับที่พัก บางคนกลับมาตั้งวงเตะตะกร้อด้วยกัน บางคนกลับมาช่วยกันหุงหาอาหาร ส่วนผมก็เดินตามลุงไปที่ห้องของคนงานทั้งสองคนที่ป่วย ซึ่งก็คือพี่ต้อมกับพี่หลง พวกเขาอาการดีขึ้นมากแล้ว และลุกขึ้นมานั่งพูดคุยกันได้ และพวกเขาก็เล่าเรื่อง อันเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้องนอนจับไข้หัวโกรนให้ฟังครับ ซึ่งเรื่องที่ว่าก็คือกระสือนั่นเอง ตอนที่ได้ยิน ผมยังไม่อยากเชื่อหูตัวเองเลย แต่ดูจากท่าทีจริงจังของเขาทั้งสองคนแล้ว ก็ทำให้ผมขำไม่ออก พวกเขาเล่าว่าเมื่อตอนกลางคืนประมาณ4 ทุ่ม ทั้งสองคนออกไปดูเบ็ดที่ปักไว้ตรงคันนา หลังจากตรวจเบ็ดและเอาปลาเรียบร้อย พวกเขาก็พากันเดินกลับ ทว่าระหว่างทางพี่ต้อมเกิดปวดหนักขึ้นมา จึงขอให้พี่หลงเลี้ยวไปส่งที่ห้องน้ำก่อน แต่แล้วเมื่อเดินกันไปก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่คาดว่าน่าจะเป็นคนงานพม่ากำลังเดินไปเข้าห้องน้ำพอดี ทั้งสองไม่ได้ทักอะไรแต่อย่างใด ได้แต่เดินตามไปห่างๆ จนผู้หญิงคนนั้นเดินเข้าไปในห้องน้ำทั้งสองจึงนั่งรอคิวอยู่ข้างนอกเงียบๆแต่แล้วไม่กี่อึดใจต่อมานี่แหละ อยู่ๆทั้งสองคนก็ต้องผุดลุกขึ้นด้วยความตกใจ เมื่อได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องเหมือนคนเจ็บปวดดังขึ้นจากข้างในห้องน้ำ พี่ต้อมกับพี่หลงพากันลนลานจนทำอะไรไม่ถูก จะไปเรียกคนอื่นก็ไม่ไป หรือจะเปิดประตูเข้าไปดูในห้องน้ำก็ไม่กล้า ต่างคนต่างยืนมองหน้ากันอย่างเลิกลัก จนในที่สุดเสียงร้องนั้นก็เงียบไปเอง และตอนที่ยังตกใจไม่หายกัน ก็เห็นดวงไฟสีแดงที่ไม่สว่างนัก พร้อมกับหัวผู้หญิงที่มีผมกระเซาะกระเซิงกำลังพยายามมุดออกมาจากช่องใต้หลังคาห้องน้ำ พี่ต้อมกับพี่หลงถึงกับยืนตะลึงตาค้างไปเลยจนหัวนั้นมันพ้นออกมาหมด ก็พบว่ามันมีไส้ห้อยร่องแร่งอยู่ด้วยเหมือนกระสือที่เห็นในหนังไม่มีผิด พอกระสือนั้นลอยห่างออกไปทางอื่นทั้งสองก็รีบวิ่งกลับที่พักทันที โดยที่พี่ต้อมก็หายปวดท้องเป็นปลิดทิ้งไปเลย พอฟังจบ ลุงได้ถามซ้ำอีกครั้ง ว่าเห็นกันจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าพากันเมาเหล้าไปเองนะ พี่หลงกับพี่ต้อมต่างยืนยันอย่างหนักแน่นว่าเห็นจริงๆและไม่ได้กินเหล้า พวกเขามั่นใจ 100% ว่าผู้หญิงพม่าไม่คนใดก็คนหนึ่งนี่แหละจะต้องเป็นกระสือแน่ๆผมมั่นใจนะ เอาไงพี่ เราไปคุยตรงๆเลยไหม พวกนั้นไม่ยอมรับหรอก เราคงต้องดูท่าทีไปก่อน ยังไงค่อยว่ากัน จากนั้นพวกผู้ใหญ่ต่างคุยกันในทำนองที่ว่าก็เคยได้ยินได้ฟังมา แต่นึกไม่ถึงว่าจะมาเจอเข้าที่นี่ ส่วนลุงผมก็บอกว่าเคยเห็นเมื่อตอนเด็กครั้งหนึ่งแต่เห็นทางอีสานโน่น และจังหวะที่ยังคุยกันอยู่ ลุงเคยได้โผล่เข้ามาในห้อง พร้อมกับน้ำต้มสมุนไพรแก้ไข้มาให้พี่ต้อมกับพี่หลง ซึ่งทั้งสองก็รับไว้ด้วยความขอบคุณ จังหวะนั้นผมสังเกตเห็นสีหน้าลุงเคอเลิกลักยังไงชอบกล เหมือนจะอยากพูดอะไรสักอย่างแต่ก็ไม่พูด ผมเดาว่าแกคงจะได้ยินเรื่องกระสือที่เราเล่าให้ฟังกันแน่ๆแต่สุดท้ายแกก็ไม่ได้ถามถึงและออกจากห้องไป จากนั้นพวกเราจึงตกลงกันว่าจะยังไม่บอกเรื่องนี้กับใคร แต่เตือนทุกคนว่าอย่าออกไปไหนคนเดียวดึกๆดื่นๆ เวลาผ่านไปอีกเกือบ1 อาทิตย์ที่ไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น ระหว่างนั้นผมรู้สึกว่าพี่ๆชาวพม่าไม่ค่อยคุยกับพวกเราเหมือนวันก่อน ลุงเคอเองก็เงียบใส่พวกเรา ถ้าให้เดา ผมว่าลุงเคอคงเอาเรื่องที่เราเจอกระสือไปเล่าให้ลูกน้องของแกฟังแล้วโดยเฉพาะคนที่เป็นกระสือ คงจะบอกว่าให้ระวังตัวไว้จนทำให้เราไม่เห็นวี่แววของกระสือเลยตลอดระยะเวลา1 อาทิตย์ แต่สุดท้ายก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้ คืนนั้น อยู่ๆพวกเราทั้งแคมป์ก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นเมื่อได้ยินเสียงผู้หญิงร้องแหกปากโวยวายขึ้นข้างในห้องครัว ลุงรีบลุกออกไปจากห้องนอน ผมลุกตามไปติดๆก็พบว่าคนอื่นๆกรูกันมาที่ห้องครัวด้วย ทางฝั่งพม่าเห็นมีอยู่ 2-3 คนที่เปิดประตูออกมาดูเหตุการณ์อย่างสงสัย เมื่อเข้าไปในครัวตอนที่ยังไม่ได้เปิดไฟ ก็เห็นป้านกคนงานของเรากำลังล้มก้นจ้ำเบ้าอยู่ท่าทางลนลานถอยหลังมาทางประตู มือชี้ไปที่ตะข่ายตากปลาที่ห้อยลงมาจากขื่อหลังคาพร้อมกับพูดว่าผีหลอกซ้ำๆพวกเรามองไปก็ต้องตกใจกันหมด เมื่อพบว่ามันมีหัวของผู้หญิงติดอยู่ในนั้น มันส่องแสงสีแดงและดิ้นไปมาอย่างรุนแรง เรื่องนี้ป้านกได้เล่าให้ฟังภายหลัง ว่าแกได้เข้าไปในครัวเพื่อจะดูว่ามีอะไรไว้ทำอาหารในพรุ่งนี้เช้าบ้าง แต่แล้วพอเข้าไป ก็ต้องชะงักอย่างสงสัย เมื่อได้ยินเสียงน้ำกระเซ็นและเห็นแสงสีแดงเรืองๆในถังน้ำที่คนงานเราจับปลามาใส่ไว้ทำอาหาร พอป้านกกำลังจะเอื้อมมือไปเปิดไฟ อยู่ๆแสงที่ว่านั้นก็โผล่ออกมาจากถัง แกเห็นชัดกับตาเลยว่ามันเป็นหัวของผู้หญิงที่ปากคาบปลาดุกอยู่ตรงคอมีไส้ห้อย แล้วมันก็ร้องเสียงหลงขึ้นอย่างตกใจ พลันหันหนีไปอย่างไว จนพุ่งเข้าไปในตะข่ายตากปลาและติดพันอยู่ในนั้น ถึงตอนที่พวกเราตามมาเห็นแล้ว ลุงผมไม่รอช้า รีบคว้ามีดพระแถวนั้นขึ้นมาทันทีอย่างใจกล้า ยืนจดจดจ้องจ้องกระสือตัวนั้นที่ติดอยู่ในตะข่ายตากปลาอย่างวุ่นวาย แต่แล้วก็มีพี่พม่าคนหนึ่ง วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาคว้าไหล่ห้ามลุงไว้ พร้อมกับยกมือไหว้ พูดอย่างละล่ำละลักว่านั่นคือเมียของเขาเอง ต่อมาลุงเคอก็วิ่งมาสมทบและห้ามลุงผมไว้อีกคน ลุงผมก็เลยไม่ทำอะไรกับกระสือตัวนั้น จากนั้น ทุกคนรวมถึงผมก็ถูกไล่ออกจากครัวให้หมด เหลือแค่ลุง ลุงเคอและผัวของผู้หญิงที่เป็นกระสือ3คนที่ยังอยู่ในครัว ไม่นานพวกเราที่ออกมารอข้างนอกก็เห็นดวงไฟสีแดงลอยขึ้นมาตรงข้างหลังครัว ก่อนจะลอยสูงๆข้ามไปทางเพิงพักของฝั่งพม่าแล้วก็หายไป ซึ่งคนทางนั้นก็ไม่ได้มีท่าทีตกใจอะไรมากเหมือนจะรู้กันอยู่แล้ว ในคืนนั้น ลุงเคอต้องยอมสารภาพ ว่ากระสือที่เราเจอนี้คือลูกน้องของแกเองแถมยังเป็นถึงลูกสะใภ้ด้วย ซึ่งมันมีที่มาที่ไปอย่างนี้ครับ ว่าลูกชายไปได้คนนี้เป็นเมียตั้งแต่อยู่ที่พม่าแล้ว ตอนแรกที่รู้ว่าเป็นกระสือก็ไม่ยอมรับ แต่เพราะลูกชายรักมากและเธอก็เป็นคนดีคนหนึ่ง แต่ติดที่โชคร้ายมีเชื้อกระสือในตัวซึ่งได้จากรุ่นปู่รุ่นย่ามา ลุงเคอไม่ใช่คนใจไม้ไส้ระกำอะไรจึงจำใจให้อยู่ด้วยกัน เรื่องนี้เขาก็รู้กันหมด แต่ที่ไม่รังเกียจเธอเพราะเป็นญาติพี่น้องกันทั้งนั้น แต่ก็มีคนที่ไม่ใช่ญาติและรู้ว่าเธอเป็นกระสือจะพากันมาทำร้ายเธอ ลุงเคอจึงพากันแอบเข้ามาหางานทำในไทยโดยไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง อาศัยทำเพิงพักอยู่ตามที่ที่ไปรับจ้างก่อสร้างอย่างที่มาเจอกับพวกเรานี่เอง หลังจากที่พวกเรารู้เรื่องนี้ ก็ตกลงกันว่าต่างคนต่างอยู่ แต่ถ้าเธอเกิดโผล่มาทำร้ายคนทางฝั่งเรา เราก็ต้องป้องกันตัวเองตามสถานการณ์นั้นและอย่าได้ว่ากัน หลังจากนั้นอยู่กันไปอีกไม่ถึง1 อาทิตย์ งานทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อย พวกเขาแยกย้ายไปและไม่ได้พบเจอกันอีกเลย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าป่านนี้ชะตากรรมของนางกระสือตนนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับ